แม่ผมโดนงูรัดได้ห้องพยาบาลที่ช่วยนะน่าจะเป็นงูเหลือมแหละยาวประมาณ30กว่าเมตรนะงูเหลือมตัวนั้นอ่ะออกหนังเรื่องอนาคอนด้าวันนี้ผมก็เดินทางมาที่โรงเรียนนี้แล้วผมก็มาพบกับผอ.นะครับนะผมก็แนะนำให้รู้จักผอ.โรงเรียนเนี่ยสวัสดีครับผอ.ใครอะใคร
เด็กๆครับ
อะ
อยู่ข้างล่างนะครับ
อ้าวไม่พูดกับบอกป๋าเลยอะถามจริงรู้จักกระเจียวไหม กระเจียว
เอ้าไปไหนอะเนี่ย
ไปบริจาคของเด็กนะวันนี้สวัสดี FC ป๋าวันอยู่ปทุมด้วยวันนี้ผมจะไปแจกขนมเด็ก ที่โรงเรียนหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์เดี๋ยวรอติดตามระหว่างผมเดินทางจะมีอะไรสนุกสนานไหมรอติดตามได้เลย FC ว่าจะฮาแค่ไหนยังไงผมก็ฝากด้วยนะสวัสดีพี่น้องประชาชนด้วยฮะมันเป็นยังไงเดี๋ยวมองหน้าผมนะมาตุ้มในโพเดียมเลย จ๊ะเอ๋ตอนนี้เราก็มาถึงโรงเรียนนะที่อำเภอศรีเทพแล้วจังหวัดเพชรบูรณ์ชื่อโรงเรียนบ้านลังย้อยวันนี้ผมมีของมาแจกเด็กๆมาเล่นกิจกรรมกับเด็กๆนะครับที่ผมมาโรงเรียนนี้เพราะว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนของแม่กูเองวันนี้เดี๋ยวจะพาเดินเยี่ยมชมโรงเรียนนะครับนะแต่รู้สึกลำบากเหลือเกินนะเป็นป๋านะแต่วันนี้ป๋าวันก็เดินทางมาไกลนะผมเป็นคนทุกที่แหละมีอะไรก็บอกผมไม่ว่าจะเป็นบางบอนที่ไหนอยากให้ผมไปลั่นอยากให้ผมไปสร้างความสนุกสนานบอกได้นะครับนะเกี่ยวกับสายบุญสายฮาอะไรก็ได้หมด วันนี้ผมก็เดินทางมาที่โรงเรียนนี้แล้วผมก็มาพบกับผอ.นะครับนะผมก็แนะนำให้รู้จักผอ.โรงเรียนเนี่ยสวัสดีครับผอ.แหมผอ.นี่เป็นคนขยันจริงๆนะปลอมตัวลงมากวาดเปิดแล้วที่นี่เป็นไงครับผอ.ตอนนี้ผอ.คิดไงเรือดำน้ำครับ ที่นี่นะครับที่อื่นมีหมามีแมวแต่ที่โรงเรียนนี้นะครับเลี้ยงยันเสือดูนะครับ
มึงจะเอาฮาไปไหนเนี่ยป๋า
เสือไม่ธรรมดานะเสือโทนี่เสือไอ้หน้า โหนี่นานมากโรงเรียนนี้ไม่ต่ำกว่าน่าจะมี50 ปีแล้วล่ะพ่อแม่ผมก็แก่แล้วล่ะอายุ50ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่นะว่าระหว่างแม่ผมกับโรงเรียนใครจะไปก่อนกันสนุกสนานกันไปอย่าโลกสวยเดี๋ยววันนี้นะมีกิจกรรมเกี่ยวกับเด็กหลายอย่างนะครับเล่นสนุกสนานแจกอาหารแจกเครื่องดื่มหรืออาจจะมีแจกตังค์นะครับเพื่ออยากให้เด็กมีกำลังใจในการเล่นเกมสนุกสนานไม่ต้องไปมองไม่ต้องไปคิดมากว่าผมจะมาแจกตังค์ว่าผมหาเสียงมันไม่ได้อยู่ในหัวผม นี่เลยผมจำได้เลยนะนี่ก็เป็นห้องพยาบาลที่โรงเรียนนี้นะที่โรงเรียนทุกโรงเรียนมีทุกที่ห้องพยาบาลแต่นี่ห้องพยาบาลเนี่ยผมจำได้เลยนะว่าแม่ผมเล่าให้ฟังนะสมัยตอนที่แม่อายุประมาณ9 ขวบกว่าๆนะแม่ผมโดนงูรัดได้ห้องพยาบาลที่ช่วยนะน่าจะเป็นงูเหลือมแหละยาวประมาณ30กว่าเมตรนะงูเหลือมตัวนั้นอ่ะออกหนังเรื่องอนาคอนด้าแม่ผมโดนรัดโดนกัดนะตอนนั้นแม่ผม9 ขวบแบกงูนะมาเรือนพยาบาลเนี่ย แบกงูอ่ะ30 เมตรมาถึงนี่ปั๊บครูก็จับเอาแม่ผมออกจากงูพยาบาลบอกว่างูไม่ได้รัดแม่คุณหรอกแม่คุณนะรัดงู
เหรอ
แม่คุณนะรัดงู สวนสมุนไพรนะครับแหมใครชอบนะสมุนไพรก็น่าจะรู้อยู่นะสมุนไพรก็มันก็เพลิดเพลินผมก็เป็นคนชอบอยู่แล้วสมุนไพรแล้วก็เราก็จะไปผสมอะไรแล้วเราก็จะใช้ให้มันถูกกฎหมาย ในตอนนี้ก็เด็กนักเรียนนะนั่งกินข้าวอันนี้ข้าวอะไรเนี่ยไข่ละโพเหรอ
ไข่พะโล้
เป็นยังไง ใครเนี่ยใคร อ่ะ อ้าวไม่พูดกับป๋าเลยอ่ะถามจริงรู้จักกระเจียวไหม กระเจียวป.1 ถึงป.6 ส่งตัวแทนชั้นละ2คนดีกว่าออกมาเต้นอ่ะอ้าวเราคนแรกเลย พร้อมแล้วไป อ๋อเพลงไม่มาลืม ครับพี่เบียร์แสดงว่าเป็น FC ของเพื่อนๆหลายๆคนนะแต่ว่าหน้าตาเราหล่อมีสองอย่างไม่หล่อ ใครว่ากูหน้าเหมือนลิง อ๋อโอเค โอเคนะมาพร้อมพี่เบียร์พร้อมไป ไอ้หนู แนะนำเวลาไปเต้นรถแห่แถวนี้นะ ไปกับพ่อกับแม่นะหรือไปหลายๆคนขอบคุณมากเลยชื่ออะไรนะ ไม่น่าจำมึงเลยขอบคุณพี่เบียร์ด้วยครับขอบคุณครับนะ ถ้ามึงได้กันนะด็อกแดกด็อกแดกเนี่ยกูทำไม่ได้หรอก
ล่าสัตว์เมา ล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมากีล่าสัตว์เมากีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย ฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์
นะครับอ่ะ100 บาทนะลูกนะไว้กินขนมกินข้าวกินอะไร นะครับอ่ะขอบคุณครับ ถามก่อนรู้จักกระเจียวไหม กระเจียวคืออะไรกระจูกระเจียวเหมือนกันไหม อ้าวแล้วพี่บอกไม่รู้จักรู้จักกระเจียวยัง อ่ะแล้วรู้จักกระจูไหม แล้วกระเจียวกับกระจูเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันตรงไหนวะ สวัสดีครับนะผมนะครับป๋าวันอยู่ปทุมนะครับวันนี้ผมก็มาลงพื้นที่นะครับอยาก นำนะครับอุปกรณ์กีฬาแล้วก็มีอาหารเล็กน้อยอาหารว่างนะครับแล้วก็มีนะครับความสุขและความบันเทิงนะครับมาแจกน้องๆนะครับวันนี้ผมก็มีอุปกรณ์กีฬานิดหน่อยนะครับนะไม่เยอะไม่มากไม่น้อยเกินไปนะครับมาแจกกับเด็กโรงเรียนนะครับนะโรงเรียนบ้านลังย้อยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเด็กทุกคนนะครับน่ารักมากนะครับนะวันนี้นะครับนะ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณป๋าวันนะครับผม คณะคุณป๋าวันนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ โอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญคุณครูไข่มุกทองสุพรรณนะครับกล่าวขอบคุณคณะคุณป๋าวันอยู่ปทุมครับขอกราบเรียนเชิญครับผม
ผมก็ขอขอบคุณนะครับเด็กนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้แล้วก็ขอขอบคุณนะครับคุณครูแล้วก็ผอ.ทุกท่านนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับแม่ครัวแล้วก็ทุกๆคนดีกว่าขอขอบคุณดีกว่าง่ายๆนะครับผมพูดอะไรไม่เก่งแต่ขอจบเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับมีความสุขมากๆนะครับนะแล้วก็ คุณครูมีอะไรจะพูดไหมครับอ่ะ
ค่ะในนามโรงเรียนบ้านบางย้อยนะคะตำบลหนองย่างคอยอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะอยู่สำนักงาน เพชรบูรณ์เขต3นะคะก็ ขอกราบขอบพระคุณนะคะคุณป๋าวันนะคะก็ขออวยพรให้ช่อง YouTube นะคะหลักร้อยล้านค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ ขอขอบคุณทีมงานทุกท่านเลยนะคะขอขอบคุณมากๆค่ะโอกาสหน้าหวังว่าจะได้รับ ความเมตตาจากท่านด้วยนะคะ
ได้ครับได้ครับได้ครับโอเคขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
วันนี้เราก็ผ่านไปด้วยดีนะครับวันนี้นะครับป๋าลงพื้นที่มาเพชรบูรณ์มาแจกของมาลั่นมาสร้างความสุขนะครับให้เด็กนักเรียนแล้วก็ประชาชนทุกคนนะครับอยากให้ผมไปหาที่ไหนไปสร้างความสุขที่ไหนให้เด็กๆอยากให้ผมเดินทางสายบุญหรืออยากให้ทำอะไรคอมเมนต์มาแล้วอย่าลืมฝากติดตามช่อง YouTube ผมด้วยชื่อช่องว่าป๋าวันอยู่ปทุมฝากกด
แค่นี้ก่อนเดี๋ยวให้
อะไร
ล้างกัน
Subscribe ให้ผมด้วยคลิปหน้าผมจะทำอะไรฝากกดติดตามไปด้วยสวัสดีครับ
อ๋อ
โอ้ยไม่สักวันเถอะ